สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังติดตามรับชม Kongfha ทีวีไทยทีวีออนไลน์ รับชมได้ไกลดังไปทั่วโลก นะครับขณะนี้เราอยู่กับบรรดาศิลปินเหล่าศิลปินที่หน้าตารูปหล่อสวยๆเหล่านี้ที่อยู่ในตรงนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันแต่ที่เราดีใจที่สุดวันนี้นะครับ เราอยู่กับ พี่สาวคนนี้ที่กำลังนะฮะส่งตรงมาจากประเทศออสเตรเลียพี่สำลีโพเพชรที่อยู่ใน มือถือตรงนี้นะครับ ซึ่งพี่สำลีโพเพชรนี้ถือว่าเป็นคนที่ ดูแลนะฮะเป็นดูแลพวกเรานะฮะดูแลมีอุปการะนะส่งเสริมผลงานเพลงนะฮะในทีมงานที่บรรดาศิลปินหลายท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ผลิตผลงานเพลงดีๆออกมาให้กับพี่น้อง Kongfha ทีวีไทยได้ชมกัน เดี๋ยวเรามา รู้จักกับบรรดาศิลปินเหล่านี้นิดหนึ่งกันแล้วกัน เริ่มต้นที่อยู่ใกล้ซ้ายมือของหนุ่มวีเอาเป็นผมก่อนเนาะหนุ่มวีศรีบึงกาฬนะครับ แล้วก็ อยู่ซ้ายมือของกระผมนะครับ อาจารย์
เชิดชัยวัชราภรณ์ครับผม
เจ้าของบทเพลงโด่งดัง
ตอนนี้ก็หญิงผู้ใจอารีสำลีโพเพชรนะครับผม
ครับก็นี่ก็คืออาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์นะครับ หญิงผู้ใจอารีสำลีโพเพชรแล้วก็อีกหลายผลงานเพลงที่ ทั้งร้องแล้วก็มีแต่งให้กับศิลปินหลาย ๆ ท่านได้ไปขับร้องและโด่งดังไปแล้ว หลาย ๆ ท่านแล้วก็นอกจากนั้นยังดูแลเรื่องเว็บไซต์บ้าน
คนรักลูกทุ่ง
คนรักลูกทุ่งด้วย
เป็นคลื่นออนไลน์นะครับ ก็เข้ามารับชมได้นะครับครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับ เป็นพี่สาวใหญ่ใจดีแล้วก็แสนสวยคนนี้นะครับ พี่เรือนใจจันทิมาเจ้าของต้นตำรับบทเพลงนะครับ กลับไปถามเมียเธอดูก่อนแล้วก็ปัจจุบันนี้กำลัง ทำผลงานเพลงใหม่ออกมาเป็นผลงานเพลง
สายสัมพันธ์ไทยลาวหลานสาวยาโม แล้วก็แฟนเพลงสัมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้สวัสดี
ครับก็นี่เป็นพี่เรือนใจจันทิมาก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นใหญ่นะครับและแต่ว่าคุณภาพนั้นคับแก้วเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ผลิตผลงานเพลงใหม่ๆออกมาสู่พี่น้องแฟนเพลงนะครับ อีกท่านหนึ่งถัดไปจากพี่เรือนใจจันทิมานั้นก็คือ แนะนำตัวกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิดธัญพัฒน์ค่ะ เจ้าของผลงานเพลงหอว่าง และที่กำลังจะออกมาใหม่นี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลงานเพลงอยากมีผัวใหม่ค่ะ
อยากมีผัวใหม่นะฮะอันนี้ก็น้องนิดธัญพัฒน์นี้นอกจากจะเป็นศิลปินนักร้องแล้วยังเป็นดีเจนักจัดรายการอยู่ที่คลื่น
99 บุภาสวรรค์เรดิโอค่ะ 99.75 ของอาเปียกบ้านโป่งค่ะ
และก็ปัจจุบันทราบว่าลิงก์สัญญาณร่วมกับทาง on air กับบ้านคนรักลูกทุ่งด้วยใช่ไหมครับ และอีกหนึ่งท่านถัดไปจากน้องนิดธัญพัฒน์อีกหนึ่งท่านนะครับ เป็น สาวแสนสวยที่อยู่ตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ น้องพิมพ์เพชรบูรณ์ค่ะ บทเพลงนะคะ ส่วนฉันแค่ส่วนเกินค่ะ แล้วก็กำลังที่จะบันทึกเสียงบทเพลงต่อไปคือ พี่รู้หรือเปล่าค่ะ
ครับนี่ก็เป็นน้องพิมพ์เพชรบูรณ์นอกจากเป็นศิลปินนักร้องแล้วนะครับก็ยังถือว่าเป็นดีเจนักจัดรายการบ้านคนรักลูกทุ่งอีกหนึ่งท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกถัดมานะครับด้านขวามือของกระผมนี้นะครับ สาวย้ออริสาเรนูคู่ขวัญร้องลำนะครับมีผลงานเพลงอะไรที่นำมาฝากแฟนเพลงในวันนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะอาริสาเรนูค่ะก็มีผลงานเพลงเนาะตอนนี้ก็ออกมาใหม่กับเบากุจจีสาวขี้ดื้อก็ร้องคู่กับไอ้หนุ่มวีสีบึงการแล้วก็สิมีซิงเกิลใหม่น้องสำลีพี่สำอางตอนนี้กำลังรอเข้าห้องอัดอยู่ ตรงนี้ก็สิเป็นอยู่ในนามที่ว่าพี่สาวคนสวยเนาะพี่สำลีโพเพชรอยู่ทางออสเตรเลีย จังใดละไอ้หนุ่มวี
ครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนี่ก็
ไปประกาศไอ้บ่แม่นบ่
อ๋อแม่นครับไปประกาศของน้องวีซีบึงการครับน้องสำลีพี่สำอางก็ฝากแฟนเพลงไว้ด้วยกันแล้วกันวันนี้สาวย้ออริสามาเองนะคู่ขวัญรองรับอีกท่านหนึ่งอีก
แม่นไอ้ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักแฟนเพลงนำเนี่ยเด้อจ้า
ออมลกอ้อมใจ พี่สำลีนำยวนอยู่ตรงนี้เนาะ
จ้า
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นพี่สาวใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นใครนั้นเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะอรพินวงราชนะคะ ตอนนี้ก็มีบทเพลงใหม่มาฝาก2เพลงค่ะ คือเพลงฆ่าให้ตายเมียอ้ายก็จะทน แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็ร้องของพี่สาวนะคะ พี่สำลีโพเพชรที่อยู่ออสเตรเลียค่ะ รอฟ้าหลังฝนค่ะ
ครับนี่ก็เป็นพี่อรพินวงราชนอกจากจะเป็นศิลปินนักร้องแล้วยังถือว่าเป็น เขาเรียกว่า คนเป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นแฟนคลับของพูดได้เนาะของน้องจินตราภูลลาภซึ่งก็เป็นศิลปินเขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ หมอลำระดับเรียกว่าระดับแนวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราทุกท่านที่ได้มายืนรวมกันอยู่ในตรงนี้เรามีจุดศูนย์รวมจิตใจอยู่ท่านหนึ่งนะครับคือพี่สำลีภูเพชรจากทางประเทศออสเตรเลียที่ ได้นำพาพวกเราทุกคนได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ต้องขอขอบคุณนะครับพี่สำลีโพเพชรมากมายก่ายกองสำหรับวันนี้แล้วก็พวกเราทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณแฟนเพลงทุกท่านนะครับ Kongfha ทีวีไทยที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้เราทั้งหมดขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วยกันแล้วกันกราบขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะ